เขี่ยเริ่มเล่นก่อน ดูธนบุญมาที่ธีรทรไหลต่อให้กับธีรศิลป์ลูกเดียวมารัตนาย super save ครับโอ้โห
เซฟของรัตนัยครับหยุด ธีรศิลป์เอาไว้ได้นะครับหลุดเดี่ยวมาแล้วด้วยครับโอ้โหเกือบขึ้นนำเร็วครับเมืองทอง ธีรทรงัดไปแล้วธีรศิลป์สอดขึ้นมาครับ
เลือกวางซ้ายให้เตียโก้ดวลกำกับอาโอจะมางัดข้ามศีรษะแล้วโอ้โห 1-0 ตอนนี้โอ้โหจะมาไปเสียท่าเตียโก้คุณย่าครับ
โอ้โหแล้วน้ำหนักสุดยอดครับการดีดลูกนี้ของเตียโก้คุณย่าเมืองทองมาเป็น10 เกมแล้วครับ โอ้โหบอลยาวจังหวะเดียวครับแล้วอาโอยามะโดนเบียดหลุดเฟรมไปครับ เตียโก้คุณย่าดันจนอาโอยามะเนี่ย กระเด็นไปก่อนนะครับ จังหวะเบียดแล้วดีดซ้ายครับโอ้โห มุดใต้คานพอดี
1-0 ที่เจ้าบ้านขึ้นนำแล้วครับแถว2ถึงเก็บได้กระชอกที่สารัตอาครับ เมืองทองเร่งธีรทรใส่สายแล้วตรงตัวรัตนะ
จับเข้าซ้ายนะครับโดนศิวกร บีบเข้ามาแล้วครับธีรทรพอเร่งยิงก็
ฟอน ธีรทร ทิ้งที่ว่าง ตัว2ธีรพัฒน์เติมได้เลยครับตัวธีรพัฒน์มีเวลาได้เลงแล้วบรรจงมาทั้งเสาสองซิสโก้โอ้โห
โอ้โหโขกเต็มๆครับซิสโก้ฮิเมเนสตีเสมอให้กับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดได้ครับ โอ้โหโขกได้อีกแล้วครับหลังจากที่ รอบที่ทั้งหมดครับ
แล้ว
ก็ต้องชมการสอดของพีรพัฒน์ด้วยครับโอ้โหแล้วให้พีรพัฒน์ได้เล็งได้มองขนาดนี้นี่หยอดไปนี่เป๊ะจริงๆครับ เลือกเปิดให้ตัวสอดด้วยนะครับ
ครับ
ธีรศิลป์เนี่ยกลายเป็นตัวดึงกองหลังครับ
ใช่ตัวหลอก แล้วก็ซิโก้มาตามทางเลยแหละครับ
มงดีมากๆครับโขกกดลงพื้นเข้ามุมประตู โอ้โหได้อเวโกครับ
ครับ ธีรศิลป์ ข้ามทะยังมุมมาให้กับชัยวัฒน์ทันนะครับชัยวัฒน์อาครับคลอบอลที่เสาแรกออกตัวเลื่อนเป็นทันอยู่ทันแล้วปั่นเสาแรกโอ้โห
โอ้โหมาคนเดียวก็ต้องยิงเองแหละครับชัยวัฒน์
ทองนะครับโดยงัดของธีรศิลป์หลอกเสียชาติ บอลมัน ยังไม่ได้เปรียบมากนะ
เป็นธีรทรที่ปั่นทิ้งไปเสาไกลได้มงด้วยครับบอลเด้งมาตรงกลางแล้วตอนไหนต้องทุบออกมาก่อนแล้วหมุนสกัดออกมาลูกนี้โรเชล่า แทะออกมาได้แต่เมืองทองธนาบูลฟาวครับ แล้วก็เป่าจบครึ่งแรกไป ด้วยจังหวะนี้เลยครับการท่าเรือกับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดเสมอกันอยู่1-1นะครับในฟุตบอลโตต้า
ก็ถูกเรียกมา ให้โค้ชสั่งแผนตั้งแต่เริ่มครึ่งหลังมาแค่10 นาทีกว่าๆครับในครึ่งหลังอดิศรก็ลงมาเล่นแล้ว ดวลกันกับทางอดิศร ครับชัยวัฒน์ยังบังไม่ได้เอาชนะได้แล้วเปิดมาเสาแรกติดแล้วแถว2ธีรศิลป์เข้าซ้ายของธีรแดงดาโอ้โหเฮียครับ
โอ้โหเฉียบขาดจริงๆครับเกี่ยวขวากดซ้ายเข้าไปเลยครับธีรศิลป์แค่นาทีที่2ของครึ่งหลังนะครับ เมืองทอง แซงนำการท่าเรือได้แล้ว
ถ้ามันจะเสียท่าให้แล้วตามไปมาก็เอาชนะได้แล้วก็นี่ครับจังหวะนี้เหมือนจะเสียท่าแต่เกี่ยวบอลมาได้แล้วเปิดมาอย่างสุดสวยเลยครับ
คือโขกสกัดลูกนี้ของทศพลเนี่ยไม่พ้นอันตรายด้วยนะครับ เนี่ยครับหนีอดิศรมาได้ แต่ ความยอดเยี่ยมก็คือธีรศิลป์ที่เกี่ยวบอลด้วยขวาคือเกี่ยวหนี ระยะการวิ่งเข้ามาบล็อกของเอกภูมิได้พอดิบพอดีเลยนะครับก่อนที่จะ หวดด้วยซ้ายแบบเฉียบขาดเลยครับ ประตู แรกใน
เล่นโดยปิยชาติตักโด่งมาทางเสาสองนี่โคกเปลี่ยนทางโอ้โหโรเชล่าจะบางไปหน่อยครับ
หักเสาครับ นวิดโรเชล่า เสียดายตัวเองแล้วครับ กองหลังชาวสเปน จังหวะบอลออกมาไม่ล้ำหน้าด้วยนะครับ โอ้โหเทคหม่งลูกนี้เอาชนะสุพรรณทองสงได้แล้วครับ แต่สะบัดมากไปเองครับจริงๆกวินก็ บินมาเช็คเสาอยู่แล้วด้วยเหมือนกัน
ปิยชาติมาให้ปิยชาติเล็งเป็นสั้นกับศิวกร ไหลมาไปมาลันยาววนได้ขวาไม่มีจังหวะได้ง้างครับมาลันยาวมาซ้ายได้ง้างแล้วเสาแรก แกทศพลที่มาดัก
ดูจังหวะสเต็ปเท้าของโรดิโกมารันยาวครับที่ พยายามจะหาจังหวะยิงเองจริงๆก็ยังฝากเพื่อนได้อีกหลายทางเลือกนะครับ
ครับที่ธีรศิลป์ให้ธนบุญเบิ้ลมาธีรทรจิ้มมาถึงซิสโก้คิมิเนสได้ขวาหักข้อทั้งเสาสองพิตันโอ้โห
โอ้โห ว่าไม่ทันอย่างเหลือเชื่อเหมือนกันครับเคลตัน ซิสโก้กึ่งยิงกึ่งผ่านไปบอลมันกระดอนพื้นครับนะครับเคลตันนี่ชี้นิ้วไปที่พื้นสนามด้วยนะครับโอ้โห เหมือนไม่มีโชคเหมือนกันครับทางเมืองทองแล้วก็เป็นโชคดีของเจ้าถิ่นการท่าเรือครับที่บอลมันเนี่ยครับสะดุดขึ้นมาพอดีครับทำให้เคลตันวืด โอ้โหกะผิดไปเลยครับ
ยัง 2-1 เท่าเดิม บอลขึ้นมาธีรศิลป์ฉบ ก็ฉอกแล้วเอาซิสโก้ได้ซ้ายของซิสโก้คิเมเนสโอ้โหโดนเสาธีรศิลป์ตามซ้ำยังเกี่ยวไม่ได้นี้ไม่ได้ครับ
โอ้โหจะ 3-1 หลายเที่ยวแล้วเหมือนกันนะครับ ซิสโก้ จับได้แล้วตวัดผ่านมือรัตนัยไปแล้วครับแต่บอลชนเสาเต็มๆเลย แล้วไม่มีใครซ้ำได้
คืนสารัตได้เปรียบก่อนครับสารัตทางซ้ายคริสตันโฉบทันนะครับเอาลงพื้นได้มีอดิศักดิ์อยู่ให้มาที่อดิศักดิ์ไกรสอนไม่ยิงโอ้มาถึงที่ละทอนโอ้โห
โอ้โหยิงหลุดเสาไปเองครับโอ้โหต่อกันสวยเลยนะครับขึ้นมา3คนลูกนี้ของเมืองทองแต่จบไม่ลงครับ เงยหน้ามองฟ้าเลยครับเจ้าอุ้ม โอ้โหอดิศักดิ์ขึ้นไหลไปเนี่ยน้ำหนักถึงว่าตอนแรกแรงก็คือ
มาลันยาวงัดมาอย่างนี้ธนาโอ้โหเอาแต่ล้ำหน้าก่อนละครับ
ก็ยิงไม่เข้ากรอบด้วยนะครับ อยู่หลังลายตั้งแต่แรกพยายามจะดึงตัวกลับเข้ามาแล้วแต่ว่าอย่างที่เห็นนะครับ ลำตัวที่เอียงออกมาก็ยังเหลื่อมอยู่ดี กระชากหนีมา ดึงไปพื้นที่ว่างเลยครับ เคลตันมองหาเพื่อนเคลตันเข้ากรอบเขตโทษไปแล้วกดเองเลยครับไม่เข้าโอ้โหบอลโดด แต่ดูครับปัด2-1นะครับเป็นการแซงชนะด้วยครับหลังจากที่เตียโก้คุนย่า ทำประตูขึ้นนำให้เจ้าถิ่นได้ก่อนนะครับแต่ว่าซิสโก้ฮิเมเนสกับธีรศิลป์แดงดาครับ ช่วยกันทำคนละประตูนะครับธีรศิลป์เป็นประตูชัยนะครับนาทีที่47ครับให้เมืองทองได้2 away goal กลับไปครับ หมดเวลาสำหรับการถ่ายทอดสดจากแพทสเตเดียมแล้วนะครับ การท่าเรือ1 SCG เมืองทองยูไนเต็ด2นะครับผมและทีมงานถ่ายทอดสดต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ